อฉันจะมาบอกวิธีการดูแลผมต่อยังไงสำหรับคนที่เพิ่งต่อผมมาแล้วไม่รู้ว่าจะต้องดูแลยังไง อันนี้คือฉันได้ทริคมาจากพี่ช่างร้านทำผมอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าดิฉันนะก็คือทำร้านทำผมไง แล้วฉันก็ไปต่อผมมาทุกคน วันนี้จะมาบอกวิธีการดูแลทริคจากช่างทำผมนะคะ ว่าเขาทำยังไงกัน ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราสระผมเสร็จใช่ปะให้ทุกคนซับผมให้หมาดแบบให้หมาดเลยนะ อันนี้คือฉันยังซับไม่หมาดเนาะ คือฉันต่อมา สามสิบ นิ้ว ซึ่งมันยาวมาก แล้วฉันต่อสองมัดหนาสุดๆ คือกว่าจะสระผมเสร็จแล้วก็กว่าจะซับผมคือแบบมึงมันนานมาก ยอมใจคนต่อผมจริงๆนะ เอาจริง แบ่งผมสองข้างแบบนี้เลย คือหลังจากที่เราซับผมให้มาแล้วใช่ปะเราก็ทำการหวีจ้ะ คือผมต่อเนี่ยแล้วแต่เกรดนะ ถ้าเกิดว่าเกรดแบบไอ้นั่นหน่อยเนาะ ก็คือมันจะสางยากนิดนึง อย่างของฉันก็คือใช้ทรีทเมนต์คือฉันใช้เยอะมาก เพราะว่าฉันกลัวแบบสางผมแล้วมันติดแล้วฉันจะเจ็บหัวใช่ไหม ฉันก็ใช้ทรีทเมนต์ดูแลผม อันนี้คือทรีทเมนต์ฉันเองคือแบบทุกคนมันลื่นมากเลยอะดูสิ แค่หวีคือแบบ โกน่า hair treatment นะคะ ใกล้ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้ายยา นี่เราก็หวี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  เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไร ถ้าเกิดว่าที่บ้านมี oil ก็ให้ใส่ oil ไปก่อนนะคะ ใส่สัก หนึ่งถึงสอง หยดก็ใส่บริเวณปลายผมแบบนี้ แต่ฉันจะเลือกใช้ตัวนี้คือสเปรย์กันความร้อนทำไมฉันถึงเลือกสเปรย์กันความร้อน เพราะว่ากว่าผมฉันจะแห้งคือแบบโดนไดร์คืออุณหภูมิร้อนอะ่ะฉันก็เลยจะเลือกใช้สเปรย์กันความร้อนตัวนี้คือแบบป้ายยา อันนี้ขายดีมากที่ร้านคือขายดีมากแล้วมันหอมมาก นอกจากมันจะหอมใครที่แบบเป็นผมฟอกผมพันกัน อันนี้เลิศมากลูกค้าซื้อไปคือติดใจ โอเคเราก็จะมาฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดไปเลย คือไม่ต้องกลัวมันจะเปลือง พอเวลาเราเป่าผมอะมันจะได้แห้งง่ายๆ เราก็ใส่สเปรย์กันความร้อนลงไปแบบนี้ เบิกไดร์ค่ะ อันนี้เป็นไดร์ของโยเล่ใช้ดีมาก อันนี้คือสมควรควรค่า ฉันว่าหลักพันต้นๆ คือแบบใครอยากได้ไดร์ดีๆ คือแนะนำแบรนด์นี้เลย มึงคือมันดีมากเอาจริง อันนี้คือแบบไม่ได้อวยก็อวย เพราะว่าก็มันใช้ดีอะกูก็ใช้ <laughs> มึงมันปรับแบบว่านี่ความร้อนได้ด้วย นี่ ปรับจ้า อันเนี้ยลมถ้าเป็นสีแดงคือลมร้อนเป่าไปเลย ขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มเป่าจากโคนผมก่อนนะคะ ยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้โคนผมมันแห้ง คือถ้าเกิดว่าโคนผมมันแห้งผมต่อมันจะไม่ได้พันกันมากเนาะแล้วก็เป่าเลยเป่าโคน เอามือแบบสางเข้าไปแบบนี้เลย นี่คุณพี่ สางลงมาดึงมาเลยจ้ะ เป่ายังไงก็ได้ให้โคนผมอ่ะมันแห้งนะทุกคน ถ้าเกิดว่าโคนผมมันไม่แห้งอ่ะ เวลาเราไปนอนใช่ปะ คือมึงคันหัวแบบคันนี่ แล้วมันก็จะชื้น พอชื้นหัวมันก็จะเหม็นอับ แกเชื่อป่ะฉันต่อมาเดือนหนึ่งแล้วไม่มีผมช่อไหนฉันหลุดเลย คือแบบมันเลิศมากเลยอะเพราะว่าอันเนี้ยคือได้ทริคมาจากพี่ช่างอีกทีหนึ่งมันทำให้ฉันอะเออรู้จักการดูแลผมต่อและที่สำคัญคือต้องเป่าโคนผมให้มันแห้งแล้วใครที่ต่อผมแล้วชอบแบบ ไปมัดผมรวบไว้ข้างหลังแล้วก็ม้วนๆบอกเลยว่า <laughs> มันหลุดง่ายมากแต่ถ้าทุกคนดูแลมันอ่ะมันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยจนถึงแบบช่วงที่เราเลื่อนปมเนาะแต่ก็นั่นแหละก็คือเราต้องดูแลน้องดีๆเนี่ยๆเราก็ต่อมาแล้วนะทุกคนนี่อันนี้คือฉันต่อมาเดือนนึงเนาะเนี่ยมันก็เริ่มยาวมาแล้ว นี่โคนผมเราแห้งเสร็จแล้วเนาะเราจะเอาหวีอะมาไดเก็บอย่างนี้มันจะทำให้ผมต่อเราเรียบขึ้นเว้ย มันจะแห้งเร็วขึ้นแล้วมันก็จะตรง มันจะเป็นการสางผมไปในตัวแล้วก็ลดการที่เราจะเป่าผมนานๆนะคะเพราะว่ามันจะแห้งเร็วเนี่ยแค่นี้ก็แห้งแล้วทุกคนเนี่ย คือเงาแล้วจบคือแบบเลิศสางง่าย ให้ทุกคนดูคือแบบมันเลิศมากแล้วมันก็สางง่ายมากทุกคนแล้วมันก็คือแบบ เงามากเลยอะทีทเมนต์ฉันอะอุ้ยขายของอีกแล้วคุณนะนี่นะคะหลังจากที่เราเป่าผมเสร็จแล้วนะขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราเป่าคือการใส่ oil oil บำรุงผมอันนี้คือแบบสำคัญมากเนาะสำคัญมากมากๆสำหรับแบบคนที่แบบว่าอยากให้ผมมีความนุ่มเงางามแล้วก็มีน้ำหนักก็แนะนำอันนี้ใช้เป็น oil ของ Deep Layer นะคะตัวนี้เป็น Repair Oil ซึ่งค่อนข้างแบบโอเคอะนี่ใส่ไปประมาณสองหยด ไม่ต้องโปะหนังศีรษะนะคะเพราะว่าความมันของหนังศีรษะมันจะออกมาอยู่แล้วเราใช้แค่บริเวณรูปปลายผมไม่ให้มันฟูขึ้นมาเฉยๆเนาะนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการดูแลผมต่อนะคะว่าเป่าผมยังไงให้มันแห้งเร็วแล้วก็ดูแลผมต่อไม่ให้พันกันเลิศอะทุกคนบอกเลยว่าวิธีนี้จะประหยัดเวลาสำหรับคนที่ต่อผมแล้วก็คือไดผมนานมากๆนี่เรียบร้อยแล้วก็ผมก็คือจะมีความนุ่มเงางามแล้วก็มีน้ำหนักแค่นี้เราก็ไปนอนได้แล้วค่ะบาย